สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนภาษานอร์เวย์กับคุณมุเนียนะครับ ผมชื่อมุเนีย Velkommen til Lær norsk med Monir. I dag skal vi besvare et spørsmål som jeg fikk eh, tilsendt på melding i går. วันนี้ผมจะตอบคำถามจากข้อความที่ผมรับเมื่อวานนะครับ คำถามคือใช้คำ man ได้ยังไง แต่ผมไม่พูดถึงคำผู้ชายนะ เช่นมีประโยคแบบนี้นะ Det man vil, får man til. Man kan tenke seg det. คำ man แค่มีอักษร n หนึ่งตัว แค่นั้นไม่ใช่สองตัว ถ้ามีสองตัวแปลว่าผู้ชายหนึ่งตัวแปลว่าคุณหรือคนหนึ่ง และนี่เป็นสิ่งที่ผมจะพยายามอธิบายวันนี้นะ ประเทศนอร์เวย์นะมีสามภาษา ผมไม่พูดเรื่องภาษาท้องถิ่น ผมผมพูดเรื่องภาษาที่เป็น official นะครับ ภาษาบุกมอล ภาษาnynorsk และภาษาซามี บางคำนะในภาษาของเรามาจากต่างประเทศ ภาษาบุกมอล ภาษาเขียนของเรานะมันมาจากภาษาเดนมาร์ก และบางคำก็มาจากเยอรมัน คำมันมาจากเยอรมันผสมกับเดนมาร์ก เช่น คนนอร์เวย์ส่วนใหญ่ไม่ไม่ไม่ใช้บ่อยนะ ไม่ใช้บ่อย แต่บางครั้งก็ใช้นะ เช่น ประโยค Det man vil, får man til แปลว่า อะไรที่คุณต้องการ คุณทำได้ แต่เราพูดประโยคนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ Det en vil, får en til มีอีกคำหนึ่งนะ ที่น่าจะคนจะเข้าใจง่ายกว่านะ Det folk vil, får folk til. Det folk vil, får folk til. อะไรที่คุณคุณทั่วไปนะ ต้องการคุณทั่วไปอีกครั้งหนึ่งนะทำได้ เช่นถ้าคุณต้องการอะไรมากโอเคแล้วก็คุณทำได้นะ ถ้ามีถ้ามีวินัยนะครับ แล้วก็อีกเช่นหนึ่งนะ Hvordan gjør man det? Hvordan gjør man det? ทำได้ยังไง แต่ว่าไม่ต้องใช้คำมันด้วย ใช้คำว่า en ใช้คำ folk ได้ด้วยนะ เช่น Hvordan gjør man det? หรือ Hvordan gjør en det? หรือ Hvordan gjør folk det? ในประโยคนี้นะคำ en แปลว่าคนหนึ่งนะ แต่มันเป็นคนหนึ่งที่ไม่ใช่ มันเป็นคนทั่วไปนะครับ Man tenker at คิดอย่างนั้น Man tenker at En tenker at คิดอย่างนั้น หรือคุณคิดอย่างนั้น Folk tenker at มันเป็นวิธีที่พูดกับสิ่งที่คุณคิด แต่คุณจะพูดในเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นเป็นเรื่องทั่วไปนะ Hvordan bruker man ordet man? Hvordan bruker en ordet man? Hvordan bruker folk ordet man? คำนี้นะคำมันมันสุภาพมาก ถ้าเขียนโอเคมันมันดูดีนะ แต่ถ้าพูดใช้คำว่า folk หรือใช้คำว่า en ใช้มันอันมันอันนั้นเกิดขึ้นบ่อยกว่านะครับ แต่ว่าถ้าคนใช้คำว่ามันนะโอเค แต่ถ้าคนไม่เข้าใจคำนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้คำว่าคุณ folk หรือ en เป็นคนหนึ่งได้ด้วยนะครับ เอาละผมหวังว่านะคำตอบนี้ให้คุณเข้าใจง่ายกว่านะครับ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจนะ ผมจะพยายามอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และถ้าคุณมีคำถามด้วยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ แค่เขียนคอมเมนต์ได้ หรือถ้าคุณไม่เอาเขียนคอมเมนต์อายนิดหน่อยนะ ส่งข้อความได้ด้วยนะครับ และตอนมันสะดวกนะผมจะทำคำตอบให้คุณนะครับ ขอบคุณมากที่มาเรียนภาษานอร์เวย์กับผมนะครับ คุณโมเนีย และเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ